สวัสดีครับ สวัสดี คุณพ่อคุณแม่พี่ป้าน้าอาเอื้อยอ้ายชายหญิง น้องนุ่งชุมจอง ที่คิดฮอดคิดถึง เช่นเคยครับ ลุงเพียนสายฮาหลังจากฝนตกทั้งคืนสอดแจ้งครับ ลุงเพียนก็ใส่ มือว่างครับ มา ซ่อมแซมนะครับ ซาเล้งเนาะ ก็ลุงก็เพียนเองก็ ใส่บริการตาแหลคือเก่าแหละครับ เนาะในการซ่อมแซม พ่วงข้างซาเล้งของลุงเพียนครับ หลังจากที่มีอายุการใช้งานมาเป็นสิบกว่าปีครับ เนาะ ลุงเพียนก็ต้อง ปรับปรุงแก้ไขนะครับซ่อมแซม เพื่อในการใช้งานที่ยาวนานนะครับ เนาะมาหาตาแหลคือเก่าเจ้าเดิมครับ นี่ครับ ลุงเพียนเลยเอาบรรยากาศตรงนี้มาให้เบิ่ง นะครับ ใส่งานโดนก็ต้องสึกหรอเป็นธรรมดาครับของ รถเรือ ทุกอย่างแหละครับที่มีอายุการใช้งานโดน มันสิเสื่อมแหละครับ ลุงเพียนก็เลยเอาบรรยากาศ ตรงนี้มาให้เบิ่งครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ บ่ว่าสิเป็น
ไปขอนปลอมมาเลย
พี่น้องทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวและก็ต่างประเทศครับ ที่ให้กำลังใจลุงเพียนกดแชร์กดไลค์ครับขอบคุณในการติดตามรับชม ทุกหม่องบ่อนเด้อนะครับ นี่ครับ แก้ไขหมองแกนมันล่ะครับ มันกิ่ว เกือบสิเพ่ไปแล้วล่ะอืมมันจืดหลายครับบูเขาให้แก้น้ำยางแก้ฝุ่น ครับ ใส่รถเกินราคาครับเกินคุ้มครับ การสิเพ่ก็ต้องดูแลกันล่ะครับระหว่างรถกับคน กันเครื่องมือที่ใช้งานคู่กันไป ในการ ทำงาน ภารกิจต่างๆนะครับ เนาะที่นี่แก้ฝุ่นแก้ปุ๋ยแก้ข้าวสาร นะครับ ไปตลาดโอ้ทุกอย่างครับใส่เกินคุ้มอีหลีครับ
ขอนปลอมมาเลย
อืม มีปัญหาเรื่องรถซาเล้งรถมอเตอร์ไซค์นะครับก็มาหาตาแหลนี่แหละครับให้บริการอยู่ใน สวนยางครับ <laughs> เนาะโอ้ยฝนตกฝนลงบ่ได้อยู่เศร้าครับ อืม อยากเลี้ยงงัวแหน่เฮ็ดรถแหน่ตาแหลก็ได้นะครับ ลุงเพียนก็เลย มาเมื่อวานก็บ่เห็น ยากงัว มามื้อนี้ก็มาแต่ดึกแหละครับ เลยให้ตาเลาเฮ็ดให้ ผู้เพิ่นมีเครื่องมือครบทั้งเป็น เทิงช่างล่ะครับอีนี่หลายแนว
เนี่ยจุดเสียมมาไป เนี่ยจุดเสียมมา
เบิ่งครับ อืมต้องมาแก้ไขกันซะก่อนล่ะครับ มื้อนี้ก็ฝนตกต้นยางเปียกมืดยืดอีกคือเก่าล่ะครับ พักมาสองคืนแล้วครับ มื้อแลงก็รอลุ้นกันอีกล่ะครับว่าสิได้กรีดบ่ช่วงนี้ก็ฟ้าฝนก็ ตกซะเหลือเกินครับว่ามันภาคใต้เอาโลดนะครับ อืมเฮ็ดหยังก็บ่ได้หรอกครับนอนเฝ้ากกยางครับ อืม ว่างแล้วก็ แก้ไขซ่อมแซมละรถก็ดี ขอบคุณ เอ้ยอ้ายชายหญิงเด้อคุณพ่อคุณแม่ที่ติดตามรับชมลุงเพียรสายฮา ก็ติดตามได้ทั้งสองสองสองทางคือเก่าล่ะครับบ่ว่าสิเป็นช่อง YouTube ลุงเพียรสายฮาครับ ช่องเพจลุงเพียรสายฮา นะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ลุงเพียรนำครับ ขอบคุณ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมครับ ไปได้ชมคลิปนี้แล้วขอให้ร่ำร่ำรวยๆมีสุขภาพที่แข็งแรง มีกำลังมั่งชาในการสู่การสู่งานนะครับร่ำรวยเงินทองสู่หมองบอนเด้อนะครับ ขอให้รุ่งเรืองในกิจการ งานทุกอย่างครับ ขอบคุณนะครับ ที่ติดตามรับชมกันแล้วกันครับ สวัสดีครับ